บรรยายธรรมครั้งที่ 4 ณ วัดต้นสนอ่างทอง วันที่ 21 กันยายน 2566 กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 น้อมกราบนมัสการหลวงพ่อพระเทพสุวรรณมุนีเจ้าวาดวัดต้นสน กราบพระเถระ กราบพระอนุเถระและคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพเป็นที่สุด ขอโอกาสพระครูสมุรุ่งเรือง พระวิปัสสนาจารย์ โดยความเคารพ สวัสดี คณะคุณแม่ชีอาวุโสและนักบวชเนกขัมมะ พ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์อุบาสกอุบาสิกา เพื่อนกัลยาณมิตรทุกๆคน ขึ้นกรรมฐานนะคะ พุทธังชีวิตตัง ธัมมังชีวิตตัง สังฆังชีวิตตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ดวงจิตของข้าพเจ้านี้ ขอถวายไว้แด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า จนถึงกราบเท้าเข้าสู่พระนิพพาน ขออย่าได้มีมารเข้ามาผจญ เดชะพระกุศล ขอให้บรรลุถึงซึ่งมรรคญาณ ผลญาณ นโรกุตรญาณ ณ การระบัดนี้เถิด ขอให้หลับตาเบาๆ พากันตั้งใจสำรวมจิตใจ พิจารณาธรรมตามลำดับ ให้มีความเข้าใจ ฟัง ให้คิด กำหนดจดจำ ก็จะได้ประโยชน์จากการฟังในครั้งนี้นะคะ วันนี้จะขอบรรยายธรรมเรื่อง การรักษาศีล5 ศีล8 และความเข้าใจในศีล ศีลหมายถึง ข้อปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา ที่กำหนดการปฏิบัติกายวาจาให้ถูกต้องดีงามไม่ผิดระเบียบวินัย ตรงนี้ต้องเน้นจำมากๆนะคะ ไม่ว่าศีล5ศีล8ให้ตั้งอยู่ในความดีงามปกติสุข เพื่อเป็นกติกาข้อห้ามที่ใช้แก้ปัญหาขั้นพื้นฐาน ศีล5ศีล8ทำให้เกิดความสงบสุข และไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันในสังคม ต่างคนต่างรักษา การกระทบกันก็จะไม่มี คุณประโยชน์ของศีลขั้นพื้นฐาน คือทำกายวาจาใจสงบ ไม่เบียดเบียนต่อตนเองและผู้อื่น ทำให้สามารถที่จะทำให้จิตสงบ ได้ง่ายในการทำสมาธิ ความหมายของศีล แปลได้หลายความหมาย ศีลแปลว่าปกติ ของกายวาจา กล่าวคือความปกติตามระเบียบวินัย ปกติมารยาทที่สะอาดปราศจากโทษ เป็นข้อปฏิบัติในการเว้นจากความชั่ว ข้อปฏิบัติในการฝึกหัดกายวาจาให้ดียิ่งขึ้นด้วย ความสุจริตทางกายวาจาและอาชีพ ศีล แบ่งเป็น3ระดับ คือจุลศีล เรียกว่าศีลอย่างน้อย มัชฌิมาศีล ศีลอย่างกลาง และมหาศีล ศีลอย่างสูง ปัญจศีลคือศีลห้า หรือเรียกว่านิจศีล คือถือเนืองๆนิดเป็นประจำทุกวัน อัฏฐศีลคือศีลแปด หรือเรียกว่าอุโบสถศีล หรือศีลอุโบสถ ส่วนศีลห้ามี5ข้อ เป็นหลักธรรมพื้นฐานที่ทำให้ทุกคนเรียนรู้มาตั้งแต่ยังเด็กๆ ในพระพุทธศาสนา ชาวพุทธยึดถือ ในการดำเนินชีวิต ยึดถือกันเป็นเวลานาน ศีลห้ามีประโยชน์ทางโลกและทางธรรมดังนี้ ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต รวมถึงการทำร้ายสัตว์ แม้แต่คิดวางแผน และเว้นเสียจากการใช้ผู้อื่นผู้ใดผู้หนึ่งฆ่า ศีลข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการลักช่อของของเขา ที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย และเว้นเสียจากการใช้ผู้ใดผู้หนึ่ง ให้ลักช่อของของเขา ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการกล่าวคำเท็จที่เป็นคำไม่จริง ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากดื่มสุราและเมรัย อันเป็นเครื่องดองของย้อมใจ ทำให้คลั่งไคล้และไหลหลง อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ศีลห้ามีห้าข้อเท่านี้ ถ้ารักษาได้ ก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ส่วนศีลแปดมี8ข้อ ศีลข้อที่สาม จากกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ เป็นอพรหมจริยาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ และเพิ่มอีก3ข้อ ดังนี้มีข้อ6 ข้อ7 และข้อ8 ศีลข้อที่1ที่2เหมือนศีลห้า ศีลข้อที่3ของศีลแปดเป็นอพรหมจริยาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการประพฤติอสธรรม อันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ ศีลข้อที่4ที่5เหมือนศีลห้าทุกประการ ส่วนศีลข้อที่6 วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ตั้งแต่เที่ยงวันแล้วจนไปถึง วันอรุณขึ้นวันใหม่ ศีลข้อที่7 นัจจคีตวา พิตวิสูกทัสนา มาราคันทะ วิเรปนะ ทารณะ มันธนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากการดูฟ้อนรำขับร้อง และเครื่องประโคมดนตรีต่างๆ และเว้นเสียจากการประดับประดาร่างกายด้วยดอกไม้และของหอม เครื่องทาเครื่องย้อม เครื่องประทินผิวต่างๆ ศีลข้อที่8ข้อสุดท้าย อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท คือเว้นจากนั่งนอนบนเตียงหรือตั่งที่มีเท้าสูง หรือที่นอนสูงใหญ่ ภายในมีนุ่นหรือสำลี ศีล8ข้อนี้ คือข้อห้ามที่ต้องรักษาไว้ให้ดีสำหรับผู้ที่มาบวชเนกขัมมะและนักปฏิบัติ ต่อไป จะพูดถึงประโยชน์หรืออานิสงส์ ของการรักษาศีลว่ารักษาศีลแล้วจะได้อะไรบ้าง ศีลข้อที่1เว้นจากการฆ่าสัตว์ จะทำให้เป็นผู้มีอวัยวะครบสมบูรณ์งดงามมีร่างกายสมบูรณ์สมส่วนผิวพรรณงดงามที่มีความคล่องแคล่วว่องไวเป็นที่รักของคนที่พบเห็น สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคมีภัยไม่พลัดพรากจากคนรักและทำให้มีอายุยืนยาว ศีลข้อที่2เว้นจากการลักทรัพย์ จะทำให้มีเป็นคนที่มี ทรัพย์สินมั่นคงไม่อดอยาก ไม่มีความยากจนมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายไม่เดือดร้อนเรื่องทรัพย์สินเงินทองข้าวของต่างๆศีลข้อที่3เว้นจากการประพฤติผิดในกามจะส่งผลให้ไม่มีศัตรูคู่อาฆาตมีเสน่ห์เป็นที่รักของคนทั่วไป และจากคนทุกเพศทุกวัยไม่พลัดพรากจากคนและของรักชีวิตครอบครัวผาสุก ศีลข้อที่สี่ เมื่อพูดอะไรจะมีแต่ผู้เคารพเชื่อถือคำพูดมีเสน่ห์เป็นที่ประทับใจไพเราะ ด้วยสัตย์ด้วยศีลว่าไม่เป็นผู้พูดโกหก ศีลข้อที่ห้า จะเป็นผู้มีสติปัญญาดีและเฉลียวฉลาด ไม่หลงหน้าหลงหลังจับนู่นชนนี่หาสติไม่ได้สง่างาม อานิสงส์ ข้อที่หก ฝึกให้มีความอดทนต่อความทรมานทางกายใจ รู้จักควบคุมความอยากทางใจ มีความพอเพียงในการบริโภคอาหาร หลังเที่ยงวันแล้วไม่ขบเคี้ยวอะไรทำให้มีสุขภาพแข็งแรง ศีลข้อที่เจ็ด ไม่เป็นผู้หลงมัวเมาในความสวยงามหลงในสิ่งของหรือหลงในกายของตนเพื่อป้องกันมิให้เกิดตัณหาแก่ผู้อื่นหลงในความหอมความสวยงามนั้น อานิสงส์ข้อสุดท้าย ศีลข้อที่แปดเพื่อรู้จักประมาณตนรู้จักความพอเพียงไม่ยึดติดในทรัพย์ในฐานะยศถาความสบายมีความอดทนดีเป็นอยู่อย่างง่ายๆนอนง่ายๆเรียบง่ายสะอาดตา และศีลยังชำระความเศร้าหมองให้กับผู้ที่มีศีลอยู่ในใจ ถ้ารักษาศีลอยู่เนืองนิดนั้น พรรณนาอย่างไรก็ไม่หมดค่ะ เป็นบุญใหญ่ที่จะนำพาให้ได้สวรรค์สมบัติเวียนวนอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้น เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ จะถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ในที่สุดจะได้พระนิพพานสมบัติเข้าถึงสุขอันเป็นอมตะ และยังมีอานิสงส์อีกมากมาย ดังนี้ คือ 1. ย่อมได้รับโภคทรัพย์ใหญ่ เพราะความไม่ประมาทเป็นเหตุ 2. เกียรติศัพท์อันงามของผู้มีศีล ย่อมฟุ้งขจรไปไกล กลิ่นศีลหอมไปไกล 3. ผู้มีศีลเข้าไปสู่สมาคมใดๆย่อมเข้าไปอย่างองอาจไม่เก้อเขินเป็นที่ยอมรับของมนุษย์ 4. ผู้มีศีลย่อมไม่หลงทำการะ คือไม่หลงเผลอสติในเวลาตาย ไม่หลงตาย 5. ผู้มีศีลตายแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพและเทวดา บุคคลแม้จะงดงามด้วยเครื่องประดับอันมีค่า ก็ยังไม่งามเท่าผู้มีศีลเป็นอาภรณ์ ศีลที่บริสุทธิ์ย่อมทำให้เกิดปิติทุกเมื่อ ศีลจึงเป็นรากฐานแห่งความดีทุกอย่าง และขจัดความชั่วต่างๆด้วย สุดท้ายนี้ ดิฉันขอจบการบรรยายธรรมไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอพระอานิสงส์นี้ให้ทุกท่านเจริญในธรรมมีความสุข สิ่งใดที่เป็นความปรารถนาของทุกท่าน ขอจงสำเร็จอย่างง่ายดาย ร่ำรวยเงินทอง กินไม่ไหวใช้ไม่หมด อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอีกนานแสนนาน และกลับมาร่วมบุญกุศล มาบวชณวัดต้นสนอีกบ่อยๆนะคะ สาธุ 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 ค่อยๆลืมตา นำรูปประคำมาสวดพุทธคุณกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ